สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ผมธันวาเกม เอฟ จี เสียง Onealgammingsa ดันขึ้นไม่ได้ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Land of Land of อะไรวะ Land of
แลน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  แลนออฟ
Land of Land of Wallet หนึ่งหนึ่งเฮ้ยมีคนมีคนท้าผมว่าหนึ่งหนึ่งมาเจอกันเปล่าจะท้าทำไมทำไมต้องท้าผมเฮ้ยเขาท้าผม
โอเค มาท้าผมเลย
เชิญดิคุณเชิญดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ คุณคุณอะไรบทลงโทษ อย่าลบนะครับ เดี๋ยวมันก็ลงโทษคุณหรอก เฮ้ยอย่าลบ เดี๋ยวมันไม่ให้เล่น
มึงมาเร็วๆ
มานะครับ รอรอรอ
ผมขอเช็คของก่อนเช็คของก่อน
มาแล้ว
มาครับมีคนมาท้าผมหนึ่งวีหนึ่งนามเขามีนามว่าโอนิวสา แต่ก็มีคนมาอีกคนนึงครับเขามาท้าผมอีกคนหนึ่งนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนหนึ่งมาท้าผมอีกแล้วไม่รู้เขาจะท้าผมทำไมบ้านไม่อยู่ที่เดียวกันด้วยหน่อย
ใช่ครับ
แป๊บเขาติดตามผมได้เหรอวะเพิ่งรู้มึงก็กดเริ่มเกมสิ what the fuck เออกดเริ่มเกม
รอแป๊บนึ ง
เน็ตมึงแหลกโอเคเข้าแล้ว เฮ้ยตัวอะไรดีมีหน้าดิครับผมมีหน้า
ผมไม่ใช้มีหน้า ผมจะใช้ skill โกงของมัน มันจะระเบิดตูมนี่ไง
กิวเลย
ถ้าตีสามครั้งมันจะระเบิด
โอเคกูยืนยันแล้วเริ่มเกม
ไม่อันนี้สามครั้งจะระเบิด
เริ่มเกม เริ่มเกมเดี๋ยวนี้เริ่มเกมแล้วดูครับมีหน้าปะทะกับโกกิก
อลิสเตอร์
อาริสเตอร์ นั่นไงครับ
มาดูกันนะครับ
เอีย พอดีเลยสามสาว
เฮ้ยมึง
เฮ้ยน้องมึงมาโอนิว เฮ้ยโจเซ่ ก็นะครับลืมท่านผู้ชมไปเลยมึงมานั่ง
ไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า
โนก็ผมไม่อยากให้คนงานเกี่ยวข้องเลยครับ โอเคนะครับ
นั่งทับเป็นไฟทำไมครับคุณธันวา
ไหน ไอ้เนี่ยกระเทียมดองสัตว์ กูร้อยแล้วมึงยังไม่ร้อยเลย
ร้อยแล้วครับ
โอ้โหร้อยพบกันครับผมมีนาพนักกับ โกกิก เอ้ยกูไปก่อนนะ โอ้นิวมึงก็มาเล่นสักทีดิ เร็วเร็วเร็ว มายัง ไม่มาตีป้อมนะ มายัง
โดยา
มึงมาดิมึงมาดิ ตอนนี้มาดิไม่กล้าเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน ไอ้ น้ำตา โอเค เซเว่นเยอะ สบาย ไหล กินไปด้วยแล้วก็ไป ฆ่าได้หนึ่งแล้วครับฆ่าได้หนึ่งแล้ว ฆ่าได้หนึ่งแล้ว เงียบเล่นเกมอยู่ถ่ายคลิปอยู่ เงียบถ่ายคลิปอยู่ เล่นกับ Onealgammingsa แม่งไม่ได้เรื่องเลย Onealgammingsa ไม่ได้เรื่องเลยดีกว่าไม่ได้เรื่องเลยจะมาก็มาเถอะ Onealgammingsa จะมาก็มาเถอะไอโอนิวจะมาก็มาดิไม่ได้ห้ามมึงก็มาก็มาดิโอ้ย กาก กากนี่หว่า ชื่อกากตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์แล้ว มามามา แป๊บมาเถอะ จะมาก็มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายตายตายแม้ตัวจะตายกูต้องฆ่ามึงในป้อม ตายคาป้อมมาแล้ว นี่ นี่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  มึงอย่าคิดจะมาสู้กูนะ อย่าคิดจะมาสู้กูมึงมาสู้กูไม่ได้กูหนี มึงตายหนึ่งแล้วเว้ย เดี๋ยวกูทำให้มึงตายสองเอาไหมล่ะ กูตายศูนย์ <laughs> มึงมาดิ ถ่ายคลิปอยู่ ไม่เกรงใจใคร แน่จริงก็มาดิโอนิว อ๋อมึงมา มามา มามาจะมาก็มาอย่าหนีนะมาจอยกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งกูบอกว่าหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้ห้าวีห้ามึงอย่าหนีมึงอย่าหนีจะไปไหนจะไปไหนจะไปป้อมกูเหรอไปก็ไปไม่ได้ห้าม จะไปก็ไป ไม่ได้ห้ามทำให้กูติดสตังค์เหรอเก่งนี่ไอ้หนูมาจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน เรียกกูโดนลม เฮ้ยเอ้ยมึงทีกูกลับป้อมเหรอไม่มีวันกูรอมึงอยู่อ่ะ แน่จริงก็มาดิ ในเกมมิ่งตาเตรียมตัวเสียหน้า ไปไปบุก บุกเลยลูกพี่ลูกน้อง ชาวไทยทุกท่านไม่มาช่วยมาช่วยเออ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะตาย ใครบอกกูจะตาย headshot มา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  มา มามามา จะมาก็มาดิ โอ้ยจะมาก็มาดิ แน่จริงก็ออกมาดิ เฮียแน่จริงก็ออกมาดิ แน่จริงก็ออกมาแน่จริงก็ออกมา อย่าหนีดิวะแม่งไม่กล้า เหรอเมื่อกี้มึง มึงจะมามึงอย่ามารับหลังมึงอย่ารับหลังมึงอย่ารับหลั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 ง เดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวไม่รอดแป๊บมา เฮีย มาดิอย่ารับหลัง แต่จริงก็ไม่ต้องรับหลังดิ โอ้ยแค่เนี้ย โอ้กูกูเล่นกันแปดนาทีกูก็ชนะมึง มึงมามึงมา มึงมาเฮ้ย มึงก็มาก็มาดิวะ ถ้าแม่งไม่กล้าก็บอกมาดิ มึงก็มาดิมึงถ้ามึงกล้าจริงมึงก็มา เฮียต้อนรับหน่อย ต้อนรับ มา มา มาดิ แน่จริงก็มาดิวะ เยอะอย่าหนีหนีหนี เออล่วงหน้ากูไม่กลัวมึงหรอก กูลากมึงมาได้ปึ๊บไอ้เหี้ย ติดสตังค์ติดสตังค์ กูติดสตังค์ มา เหี้ยไม่โดน กำ มึงมาก็มาดิเฮ้ยศึกระหว่างสองหัวหน้ามึงมา ไม่เหี้ยจะไปทำไม มา มึงจะไปไหน มึงนี่ก็ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะแย่งเออเออ นี่จะไปไหน มึงไม่หนีเหรอ มึงจะหนี มึงหนีดิ แป๊บเล่นอยู่ไปคนเดียวอยู่ ช่วยด้วยช่วยด้วย ตาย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 
เฮ้ยโอ๊ย
อยู่ในป้อมก็ฆ่าได้ แย่เงาแต่ป้อมมึงแตกอะสัสเอ้ยเอ้ยมึงหนีเธอก็ช่างป้อมมึงแตกอะ ป้อมมึงแตกอะคิดดู กูฆ่ามึงจนป้อมแตกอะ กูไล่ป้อมมึงจนป้อมแตกอะป้อมแตกแล้วป้อมเกือบจะแตกอะ เฮ้ยมึงมา มึงมาเถอะไอโอนิววันนี้
โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่า
เหี้ยหิวเลือดอย่างเดียวแหละ
เฮ้ยต้องไหนเอาไลน์ไป
หนี
เอาไลน์ไปให้ทุกคนอ่ะบอกว่า
หิวเลือดอย่างเดียวอ่ะ
เขาจะบอกว่า
มา ตอนนี้มีคลิปอยู่กูรอด แต่กูหนีก่อน
เฮ้ย
โอนิวแน่จริงก็ออกมาดิ
คน คน คนเดี๋ยวถ้าเราบอกว่าเล่น อาร์ วี นะแกบอกแกเข้า อาร์ วี นะถ้าเราบอกว่าเล่น อาร์ วี เดี๋ยวแกเล่น อาร์ วี ด้วยนะ ใช่ไหม
เออ โอ้ยแม่งไอโอนิวอ่ะกาก ดูดิมันหมดไปหิวเลือดเนี่ย ไม่มึงมาเฮ้ยหมดแต่หิวเลือดอ่ะ
โอนิวไม่เล่นแต่ฮิวเลือดนะ เอาใส่ฮิวเลือด
นายบอกว่ามึงสายตีป้อมไง นายบอกว่าสายตีป้อมไงโนสายตีป้อมนายบอกว่าสายตีป้อมนายบอก
ไหนว่าสายตีปั๊ม
เออแม่งไม่จริงนี่หว่าไม่จริงกูไล่มึงได้เว้ย มึงชนะกูที่ไหนแค่หนีรอด เหรอ
มันเคยแพ้
เออแพ้ทั้งสองครั้ง
แพ้ธันวานะ
แพ้ทั้งสองครั้ง อ๋อเหรอมึงกดยอมแพ้ว่ามึงก็ยอมแพ้กูดิจบกูก็ชนะเออจบ
โอ้ จบนี่ไม่ต้องเถียงกัน
อ๋อมึงเหรอมาดูกันว่าใครจะเก่งกว่า
เออเอาดิ
อ๋อมึง
โดยโดยมีเราเป็นกรรมการ
กู กูกูชนะโอนิวทั้งสองรอบเลยบอกว่ากูกากกว่าโอนิวอย่าหวังอย่าหวัง กูถ่ายคลิปแล้วนะวีอย่างเซียนครั้งแรกแล้วก็มีคนมาดูกดไลค์โคตรเยอะ
ตัวเนี้ยกูก็ดูกูก็ดู
เออ
กูก็ดู
เออแค่แปดนาทีชนะคนอื่น
เออ
มาเร็วๆไอโอนิวอ่ะไม่ อย่ามึงทำให้กูติดสตันอย่างเดียวเหรอมา
อาเตะอาตีเข้าแล้วครับจังหวะนี้
นั่นไง
ไปครับเจ
นั่นไงฮะ
เข้าป้อมอ่ะเลือดเต็มก็เข้าป้อมอ่ะไม่แน่จริงนี่หว่า
ขนาดเลือดเต็มนะ
สายแม่ อะ
สาย mage จริงไหมวะ
เออสายแม่ต้องกระบอกดิ
มึงไม่ใช่สายแทงอย่างกูทำไมสาย fighter อย่างกูกูยังบุกเลยไง
เอ อ
แม่งไม่กล้า
ถ้าเราเล่นอาวีเราไม่ถอย
ว่ามันจะบุก
ใช่ไหมครับนี่บ็อกซิ่ง
แป๊บไปโอนิว ถามถามโอนิวดิโอนิวโอนิวซื้อฮีโร่คนนี้มาทำไมหนึ่งหมื่นสามพันกว่าเนี่ยเสียเปล่ามาก มึงมาเถอะโอนิวมึงไม่กล้าเลือดเต็ม ซื้อเหรอ ไม่ต้องห่วง มีแต่คนในนี่อ่ะมีแต่คนในนี่มีแต่คนในนี่มีแต่คนเชียร์โอนิวแปลว่าโง่มาก คนที่เชียร์โอนิวแปลว่าโง่มาก กดไปหมดใช่ไหมกดไปหมดมากดไปหมด กดไปให้หมดใช่ไหม กดไปให้หมดก็ช่างกดไปให้หมดก็ช่างกูมาถึงแล้วเนี่ย เรียกติงตอง เราเนี่ยมึงเตรียมตัวหน้าแตกครั้งที่สอง
มาเลย
มึงมาเถอะ
ไหนดูธันวาบ้างดิ
จะมาก็มา
เอาให้ชนะโอนิวนะธันวา
กูชนะอยู่แล้วมึงไปอยู่ฝั่งโอนิวอ่ะ
เออ
อย่าหนีดิมึงหนีเขาป้อมกูได้โง่ มึงหนีเขาป้อมกูอ่ะ เตรียมตัวตายเลยต่อต่อต่อ ดูดิโอนิวแม่งหนีเขาป้อมกูอ่ะหนีเขาป้อมหนีเขาป้อมเราหนีเขาป้อมเราทำไมหนีได้บอกว่าหนีไง ตาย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  เฮ้ยวิ่งไม่ทัน ดูอยู่เหรอวะ วิ่งเร็วได้ไงวะ กัง โอนิวมึงมัวแต่เข้าป้อมไม่แน่จริง โหเล่นไม่หนุกเลยอ่ะเล่นไม่หนุกเลย
เข้ามาแล้ว เออนี่มึงจอยกับโอนิวเหรอ
เออใช่
เออเดี๋ยวกูบุกให้ มึงคนละทีมกับโอนิวเหรอ
ฮะเออ
อยู่ทีมเดียวกับโอนิวปะ
ไม่
เดี๋ยวกูจะฆ่าโอนิวให้กูรู้
วันวีวันอยู่
บุกเข้าไปเลยเดกาก ถ้าเป็นนั่นไงโอนิวฆ่ามันฆ่าโอนิวแล้วฉันว่าฆ่ามัน เอามาเลยเอามันให้ตีแต่ป้อมอ่ะตีแต่ป้อมเย่เอาเลยฉันว่าเร็วเข้า
กูมาแล้ว
ตีแต่ป้อมดิ
ตายตาย ไอ้เหี้ย ฆ่าหนึ่งตายหนึ่ง
เล่นให้ ธันวากูเล่นให้
ฆ่าหนึ่งตายหนึ่งกำ
กูขอเล่นหน่อยหนึ่งต่อหนึ่งแล้ววะ
ฆ่าหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้สัสเอ้ยกูดูฝั่งนู้น กูดูโอนิวดิ
เหรอมึงก็มาดิสูสีมาก
เดี๋ยวกูจะบุกเข้าป้อมเลยป้อมเลยเท่าไหร่
สูสีมาก
เดี๋ยวกูจะบุกเข้าป้อมเลยไอ้สัส
เออป้อมเลือดนิดเดียวเนี่ยนะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวกูบุกเอง
อ๋อบุกไม่ได้หรอวะ
มา กูขอเล่นหน่อยดีไอ้สัส
ไหนเนี่ย
กูไปแล้วท่าไหนแรงสุดมึงบอกกู
ฮะ
ไอโอนิวมึงตาย
วู้ มึงก็กดดิ
มึงใช้ท่าไหน
กูกำลังจะพาแอะปึ๊บมึงเข้าป้อมกูมา
กูทำเองเร็วๆ
ตาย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 
ไอ้เหี้ยทันว
ตาย
ขอกูขอกูขอบุกป้อมกูขอบุกกูขอบุกกูขอบุกกูไม่สน
ตายแล้ว เยี่ยมเยี่ยมมันยังไม่ตายเหรอ
ไอ้เชี่ยยังไม่ตายสัตว์ไอ้เหี้ยนิว
มึงหนีเขาป้อมกูดิ
กูไม่หนีกูจะฆ่ามัน
ไอ้มันหนีเขาป้อมกู
มันก็ตายมันต้องตาย
ตาย
มันตายแล้วบุย
ด้วยความที่ว่ามึงอ่ะ
เอ้ยใช้เวทใช้เวท มากูไปบุกที่ป้อมเองขอร้อง
กูบุยละกูลุยละ กูไม่สนแล้วกูไม่สนแล้ว
คีบแค่ ไม่คีบแค่ตัวเดียวเนี่ยนะจะบุก
กูจะบุกมันกันเนี่ย
แอปท่านี้มันจำป้อมได้ที่ไหน โอยเลย ตาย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 
กูถล่มป้อม
ใครหน้าแตกใครหน้าแตก
กูไม่น่าแตกกูบอกสาม
หน้าแตก
ถล่มป้อมให้
ดึงรอบ
ใครหน้าแตกวะ โอ้นิวหน้าแตก
โอเคนะครับคลิปนี้
กูเป็นคนเล่น
คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเอ้วันนี้หน้าแตกจบ